เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมจากบวรราชธานีอโศก ประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2565 ค่ะ วันนี้นะคะ ระดับน้ำท่วมก็เรียกว่าไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แบบมีปริมาณน้ำมากค่ะ หลังจากที่ทางการนะคะ ก็ได้บอกว่าวันนี้น้ำจะขึ้นสูงอีกประมาณ 40 กว่าเซน วันนี้ก็เมื่อวานนี้ยังดิฉันยังขี่มาดูเลยนะคะว่า ยังไว้ใจว่าน้ำอาจจะยังไม่ท่วมสูงขึ้นขนาดนี้ แต่ว่าเช้านี้ค่ะ ก็ได้ทราบข่าวมาแล้วนะคะว่าโอ้ น้ำเริ่มเข้ามาบริเวณด้านหลังเฮือนบวรของเราแล้ว ซึ่งหลังเฮือนบวรก็จะมีฐานงาน ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นฐานงานเกี่ยวกับงานช่างค่ะ ส่วน งานช่างก็คือมีทั้ง อิเล็กทรอนิกส์ ฐานงานนี้จะเป็นหลังเวทีนะคะท่านผู้ชมคะ จะเป็นด้านหลังเวทีของเฮือนบวร อันนี้ก็จะเป็นโรงช่างเกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้ค่ะคิวงานของเราก็คือจะเริ่มย้ายเนี่ยค่ะฐานอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆฐานโรงช่างต่างๆ ตอนนี้ก็จะเริ่มนะคะ เริ่มย้าย โอ้เราไปดูข้างในกันนะคะ ก็มีการเริ่มขยับขยายกันนะคะ บางส่วนก็จะยกขึ้นที่สูงกันนะคะ บางส่วนก็จะยกขึ้นที่สูงกันนะคะ
ครับยกขึ้นแล้วครับ
ค่ะอาพูนไทยวันนี้เป็นไงคะแผนการ
ก็ครับด้านหลังบวรน้ำเริ่มเข้า น้ำด้านหลังบวรเริ่มเข้าครับทั้งเครื่องไฟฟ้าพวก อิเล็กทรอนิกส์เครื่องเสียงก็ตอนนี้ก็กำลังยก ครับ มันจะมีทั้งส่วนของอาสบริการ แล้วก็ฐานเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เครื่องเสียง แล้วก็ฐานเครื่องไฟฟ้า
อันนี้คาดว่าเอาขึ้นที่สูงเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอาขึ้น
คือไม่ได้ยกออกไม่ได้ย้ายออก
ไม่ครับเอาขึ้นที่สูง ก็ถ้าดูจากคาดการณ์ที่ท่านจากบุญท่านตามข้อมูลของกรมชลเนี่ย ท่านก็ประเมินไว้ที่ว่าอีก80 เซน80 เซนเนี่ยพื้นบวรก็ท่านบอกว่าประมาณสักไม่เกิน40อย่างปี62เนี่ย
80 เซน
ปี62มันก็จะอยู่ประมาณ
โอ้เหมือนเราช่วงนี้เราเหมือนเรียนคณิตศาสตร์กันเลยนะ
นี้ประมาณนี้62พอปีนี้ก็ ถ้าอีก80ก็ มันก็
เมตรหนึ่งอะตีให้เมตรหนึ่ง
ขับตีให้เมตรหนึ่ง
ก็ประมาณโต๊ะ
ก็ยังใกล้เคียงอยู่ครับแถวนี้ก็อาจจะไม่รอด
ก็น่าจะรอดใช่ไหมคะ
<laughs> ครับก็ปิมๆ <laughs> ก็เอาเท่าที่เราสู้ไหวอะเนาะ เพราะว่ามันมากกว่านี้ก็ไม่ไหว ครับ
ค่ะก็เช้านี้ใช่ไหมคะก็คิดว่าจะทำให้แล้วเสร็จใช่ไหมคะ
ครับ ครับเช้านี้ครับแต่ก็ ถ้าไฟฟ้าด้วยอาจจะรวมถึงช่วงบ่ายอาจจะไปถึงบ่ายถ้าช่วงไฟฟ้าด้วยใช่ครับ
อ๋อห้องไฟฟ้าเรายังไม่ได้ ไฟฟ้าเรายังไม่ได้เคลื่อนย้าย
ตอนนี้ก็ใช่ประสานทีมที่เขาดูแลห้องนี้เขากำลังเข้ามาตอนนี้เขาออกไป ทำงานข้างนอกตัดไฟข้างนอกเนาะ
ค่ะค่ะเอาใจช่วยค่ะคุณไทยขอบคุณค่ะบริเวณด้านหลังเฮือนบวรนะคะถัดไปก็จะเป็นสวนค่ะสวนหม่อนแล้วก็สวนกล้วยไผ่ขี้เหล็กต่างๆก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวนครัวของราชธานีอโศกซึ่งตอนนี้ก็น้ำท่วมเต็มพื้นที่แล้วนะคะแล้วก็
โอเค ครับครับ ครับ
โดยเฉพาะด้านหลังเฮือนบวรเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้นี่ยังเบาใจว่าน้ำยังไม่ขึ้นแต่ว่าวันนี้นะคะระดับน้ำก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะก็ไต่ระดับมาเรื่อยๆเมื่อกี้ที่พาท่านผู้ชมไปดูที่ฐานอิเล็กทรอนิกส์อาพูนไทยแล้วก็ยังจะมีอีกฐานหนึ่งค่ะฐานนี้ก็คือโรงช่างที่เป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์นะคะตอนนี้ปิดไว้อยู่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าระดับน้ำเริ่มไต่มาอย่างนี้ ข้างในเนี่ยเตรียมการไปถึงไหนกันแล้วค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็น พวกเราเข็นรถไปที่นู่นก็คือเป็นบ่อกลบขยะสดชั่วคราวโดยใช้แกลบดำนะคะมากลบเพื่อไม่ให้ ส่งกลิ่นหรือว่าลอยไปไหนก็จะเป็นบ่อขยะสดชั่วคราวพอเทเสร็จแล้วเราก็จะเอาแกลบดำกลบนะคะ ก็เป็นการจัดการขยะเปียกในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ด้านหน้ากันนะคะ นี่จะเป็นฐานงานเกี่ยวกับช่างทั้งหมดค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นหม่องซ่อมรถถีบก็คือหม่องที่เป็นซ่อมจักรยานของอาหินไทยค่ะตอนนี้ก็หลังจากที่ท่านสมณะถักบุญคาดการณ์ว่าน้ำจะท่วมอีกประมาณ80เซนถึง1เมตรก็ทำให้ทางนี้คืออาหินไทยเป็นผู้ดูแลก็ได้ยกเครื่องมือหรือว่ายกต่างๆ ถือว่าจัดการค่อนข้างจะ เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ยกขึ้นประมาณ80ถึง1เมตรก็น่าจะรอด รวมถึงด้านในนะคะก็ถือว่าย้ายเครื่องมือเครื่องจักรสำคัญ ออกไป น่าจะเยอะแล้วค่ะส่วนที่เหลืออยู่ก็ยกขึ้นสูง ก็ยกตรงนี้นะคะยกขึ้นสูงค่ะ พวกเครื่องต่างๆถ้ามาคืนนี้ก็ถือว่ายังทัน ก็เหลือบางส่วนนะคะ ไม่เจอเจ้าของฐานค่ะแต่คาดการณ์ว่าจะยกพื้นไว้สูงบริเวณนี้ก็เหลืออีกไม่เท่าไหร่นะคะก็อาจจะมีการจัดการภายในวันนี้ค่ะให้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูที่บริเวณเวทีกันก่อนนะคะ เมื่อเช้าเห็นนะคะก็คือเป็นการจัดการที่ตอนแรกคิดว่าใช้โฟล์คลิฟต์ยกขึ้นอ๋อไม่ใช่ค่ะในการจัดการก็คือว่าเอาจักรยานเนี่ยค่ะขึ้นมาบริเวณนี้เลยนะคะ ไต่ระดับขึ้นมาเลยค่ะ แล้วจักรยานชาวชุมชนค่ะส่วนมากก็จะใช้จักรยานเป็นหลักนะคะ มีจักรยานแล้วก็รถไฟฟ้าส่วนมากจะเป็นเช่นนั้นค่ะ ตอนนี้ก็ นำรถจักรยานแล้วก็รถที่พวกเราใช้ในชุมชนเอามาเก็บ ที่บนเวทีซึ่งคาดว่า จะรอดพ้นจากน้ำที่กำลังจะมาถึงค่ะ โดยเฉพาะผู้ดูแลในเรื่องการซ่อมเครื่องยนต์ต่างๆก็ท่านก็ห่วงใยนะคะก็เลยมีการนำจักรยานแล้วก็สิ่งของต่างๆขึ้นมาบนเวทีเพราะว่าหลังจากที่น้ำผ่านไปแล้วเนี่ย ช่างที่ดูแลเรื่องการซ่อมก็จะได้เบาแรงด้วยค่ะ เลยมีการป้องกันเอาไว้ก่อนค่ะ ต้องติดตามสถานการณ์นะคะเช้านี้ค่ะวันที่2ตุลาคม 2565 เรามีการเตรียมการเพื่อรับน้ำที่จะขึ้นมาอีกประมาณ 80-1 เมตรแล้วตอนบ่ายจะมีอะไรเดี๋ยวเราติดตามชมกันต่อไปค่ะ
นี่แหละสายน้ำ